ได้ทุกงวด เอาลอตเตอรี่ไปแลกเอาสาลิด อยู่สาลิดมีเลขรถเอาเบิด เออ ไปแลก เอา กับฝันกับฝันต่อเท่านั้นล่ะ ฝันน่ะ บ่ฝันอีก
บ่ฝันอีก
บ่ฝันอีก แต่ว่าลอตเตอรี่น่ะซื้อมาแล้ว เรียบร้อย นับบ่ถ้วนแล้ว
หมายว่าหยิบจับมาจนนับบ่ถ้วนแล้วติเจ๊
จ้า อันนี้เด้อ นี่เบอร์นี่เด้อ ลาวฝันว่าโทรศัพท์ลาวเสีย นี่เบอร์นี่
ครับ ครับ
0834306069 นี่ ลาวฝันว่าโทรศัพท์ลาวเสียเท่านั้น กับลูกชายฝัน ลูกชายอยู่เกาหลีฝันว่าน้องตาย น้องสาวตาย น้องสาวอายุ 29 เกิด พ.ศ. 37 เท่านั้นล่ะ แต่ว่าเลขที่ให้มื้อนี้บ่ให้หลาย ให้เลขโตมันเน้นเท่านั้น โตบ่เน้นท่านสิซื้อเอาผู้เดียวดอก
<laughs>
ให้แต่โตมันเน้นเด้อ ให้
เอาแต่โตเน้นๆ ที่เจ๊
ให้แต่โตเน้นให้ นี่แหละ
อ๋อ
สมุดกระดาษใหญ่ๆ บ่เอามา
โอ้ย ลืมอยู่
ป๊าด พะโล้หลายจนบ่มีขาตั้ง
เอามาอยู่ สมุดใหญ่ๆ ก็ได้
พะโล้หลายจนบ่มีขาตั้ง โชคชัยแหม สี่เคียงห้าเคียง
โอ้ย ลืม
ถูกต้องแล้วนี่ ถูกต้องแล้วนี่ ตัวเน้นๆ ล่ะอยู่ใน
นั่นน่ะ ตัวถูกแล้วว่าซั่นเจ๊ว่า
ถูกแล้ว
บ่ต้องไปหยังยาก
บ้านเลขที่ 191 ก็ตัดเอาเด้อ 1991 แล้วก็ 11 นี่เด้อ บ้านเลขที่น่ะ
ครับ
บ้านเลขที่น่ะ 91 ก็กลับเอา 91 11 เพราะว่ามันมีเบิ้ลเด้ นั่นแหละ 88 นั่นแหละ 2788 เด้อ อันป้ายใหม่น่ะ ป้ายขาวนี่ คันที่เสียเงินเมื่อวานนี่ 2783 แต่ว่าป้ายขาวน่ะ 788 2788 แต่ว่าก็อย่าลืม อย่าลืมอันนั้นมัน 2788 นะ ให้เน้นเอา ป้ายขาว 2788 คันที่จ่ายเงินเมื่อวานที่ซ่อมเบิดหมื่นกว่าหั่น 2783 แล้วก็เพิ่งมาทำรังในบ้านวันที่
ครับ
19 โอ้ วันที่ 21 วันที่ 19 ไปทำโรงทาน วันที่ 21 เพิ่งมาทำรัง บ้านเลขที่ 191 91 19 11 เท่านั้น เลขมีเท่านี้ เข้าก็เข้า คันบ่เข้าให้ตาม 16 เมษาเด้อ
ครับ
เอามา ฉันก็สิให้ตัวเก่านี่ล่ะ คันสมมุติว่างวดนี้มันเว้น งวดนี้เลขบ่เข้าจักโต มันก็สิไปเข้าเมษา
ครับ
ให้ตามตัวเก่า
เพราะว่ามันเป็นจังซั่น
ใช่ แต่ใดมา มันเป็นจังซี่ เนาะเจ๊เนาะ ฉันถืกมาเบิดปีก็เว้นงวดสองงวดก็ถืกตลอดจังซี่ล่ะ
ครับ
บ่ต้องไปว่า โอ้ย เลขบ่ออก เห็นบ่ 1 มีนาน่ะ โอ้ย อันบ่มาจักโต ว่าซั่น บัด 16 เมษานี่ก็สามเด้ง
แตกวื่นเลย
<laughs> ถื่นขึ้นเลย เห็นบ่ บ่มาจักโตก็มาอันตัวบัดนี้ นี่ ตัวนี้แหละ
ตามนั้นบ่เจ๊เลข
เท่านี้บ่มีตัวใด เน้นก็สีแดงวงกลม
ตัวเน้นครับตัวเน้น
ครับ
83 กับ 88 แล้วเน้น
83 กับ 88 นะครับ
ก็บ่เน้นบ่องค์มันล่ะ เพราะว่ามันนั่นก็มีแต่ตัวสำคัญแหม
ได้ตัวเก่งๆ เลยบ่เจ๊
เออ เพิ่งมาทำรังกัน บ้านเลขที่ 191 19 แล้วก็ 11 แม่นบ่ล่ะ 19 91 11 คันที่เสียเงินหนักก็คือ
ครับ
83 คันวงก็สิวง 83
เจ๊
วง 83 คือเก่า วง 83 นะคะ 83 83โอ้ยมือคือสั่นแท้เนาะมื้อนี้ไปลากรถแฮ่งสิเมื่อย
สั้นสู่ตัวนี้ <laughs>
<laughs> อย่าหัวเด้บาดนี้ประเทศไทย
เจ้สั้นสู่แล้วบัดนี้พี่น้อง
ท่านสู่คือหัวแห้งแต่เนาะหวานเนาะ <laughs>
เอาแบบไหนวะ โอ้ยบ่ทันโซ่ลอตเตอรี่ดิพ่อ
เออโชว์ลอตเตอรี่
โซ่
โซ่
นะเจ๊
ลอตเตอรี่ก่อนเนี่ย
โอ้ยเป็นตึกเลยพี่น้อง
อันนี้เบอร์โทรที่เราว่าโทรศัพท์เสีย69นี่ก็กลับไว้69 อันนี้ก็96
ครับ
69 96 19 91 19 88 88
โอ้
88
โอ
มีแต่เด็ดๆตัวนี้
้
88หลายขนาด88แล้วก็มี7227
แสดงว่าตกมักอยู่แล้ว88 เจ๊
38 83 88 88 38 83 88อยู่ในนี่
ครับ
บึกเลย
เป็นปึกเลย8388บ่ครับ
มี อยู่ในนี่มี2772 8338แล้วก็88แล้วก็1991เท่านี้ดิเลขมีเท่านี้ดิที่ซื้อมานี่
ครับ 1991
1991 9669เท่านั้นดิเนี่ยในนี่มีเบิดเนี่ยอยู่ในเนี่ยมีเบิด
ถือก็อยู่ในนี่แหละติ
ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่อยู่ในนี่เบิดเด้อนี่อยู่ในนี่ฉันซื้อเอาเบิดแล้ว
ครับ เอา
แผงใดมีฉันเอาเรียบเบิดเลย
โชว์ตัวเลขได้เลยครับบัดนี้
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
เอาพี่น้อง FC ก็แคปหน้าจอเด้อครับ
นั่นแหละมีเท่านี้แล้วบ่ออกงวดนี้ให้ตาม16เมษา เพราะว่างวดนี้น่ะ ถ้าหวยเข้า1เมษาก็สิได้ทำพิธีบวงสรวงปู่อยู่บ้าน มีโรงทานมีนางรำ ยามมื้อคืนก็สิมีแนวงานถ้าเงินหลายดิถ้า FC ซอยมาหลายก็สิได้จัดใหญ่
ครับ
ยามคืนคันได้หลายก็สิ ไปจ้างหอมจันทร์พู้นล่ะธีรวัฒน์พู้นล่ะ
เอานิ่งๆนะเจบัดนี้นิ่งๆ
เอ้ย
โอ้
นั่นแหละ
เอามันเด็ดๆเลยนะเจนะ
ยามเว้นก็สิมีนางรำชุดขาว7คนแล้วก็สิมีโรงทานมีโปรยทานและแจกทานเฮ็ดบุญเฮ็ดทานถวายผ้าไตรนิมนต์พระถวายผ้าไตรถ้าเลขเฮาเข้าเดะนี่
ครับ
1เมษาถ้าเข้าเด้ ถ้าเข้าถ้าบ่เข้าก็คือเลื่อนไปอีกงวดใหม่ นั่นล่ะ
เอาจนมันเข้ากันแล้วเนาะเจเนาะ
เอาจนมันเข้าเอาจนมันได้พอใจพู้นล่ะถ้าบ่เข้าก็บ่เฮ็ด
ครับ
บ่เข้าก็ไหว้ธรรมดาผลไม้เก้าอย่างคือเก่า
จักงวดแล้วเจงวดที่10บ่เนี่ย
งวด8งวดแล้วนี่งวดที่9 1 เมษาก็สิเป็นงวดที่ 9นั่นล่ะให้มา8 งวดแล้ว
อ๋องวดที่9 นะครับ 1 เมษายนงวดที่ 9 นะครับ
เข้าทุกงวดแม่นบ่เจ๊
เข้าทุกงวดบ่ได้ทันได้แว่ไปไส
ครับ
ครับสถิติ11งวดเนาะเจเนาะตะกี้
จ้ะปี 63 64ให้11งวดแล้วบัดนี้มาให้ใหม่ดินี่แต่พ่อกับอันแต่ฉันบ่ได้ให้พวกพ่อมาทายฉันก็ถูกอยู่ประจำ
ครับ ครับ
บ่ได้อั่นให้ไผน่ะก็ถูกคนเดียวอยู่ประจำเด้อ ถูกอยู่ตลอดหั้นบ่ถูกเที่ยหลาย
เจเต้นรถนี่บ่ธรรมดา
บ่ถูกเที่ยหลายถูกบ่ซื้อหลายหั้นนะ
11งวดติดมาแล้ว
คันได้เข้าแล้วเลี่ยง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 เลยเนาะ
จ้าเลี้ยงจ้า
งวดนี้9 งวดติดแล้วครับ
แคปหน้าจอครับพี่น้อง
มีเท่านี้ล่ะเลขให้ก็มีเท่าตามฮอด16เมษาซื้ออีกซื้อตัวนี้ล่ะ
ซื้อชุดเก่า
เพราะว่ามันเป็นทะเบียนบ้านแล้วก็เลขรถทั้งหมดเลย แต่ว่าอัน20บ่ให้กับ05แต่ว่าสิเว้าให้ฟังอยู่ว่ามอเตอร์ไซค์มีเลขหยังแหน่ มอเตอร์ไซค์4คันอยู่ในบ้านมีคันหนึ่ง
ครับ
คันฟีโน่นั่น196คันฮอนด้านั่น7481เลขท้ายมัน81มี96มี81แล้วก็มี66แล้วก็มี20มอเตอร์ไซค์4คันเลขท้ายนะ
อืม
เลขท้ายมี96มี81แล้วก็มี20แล้วก็มี66มอเตอร์ไซค์4คันฉันก็ซื้อไว้เบิดลอตเตอรี่นะสิซื้อไว้เบิดใต้ดินนะ
อ๋อ
ลอตเตอรี่ก็สิไปหาไว้
มอเตอร์ไซค์4คันนี่ลงทุนไว้หมด
มอเตอร์ไซค์4 คันก็เอาไว้เบิด
ครับ
แต่ว่าคันที่มันหนักๆก็คือคัน83นั่นล่ะเพราะว่ามันเสียเงินแล้วมื้อเช้าโอ้มื้อวานนี่เสียหมื่นกว่าเสียค่าซ่อมน่ะหมื่นกว่าก็เล
83
ยวง83ให้แต่ว่า88หั่นเป็นเลขป้ายขาวป้ายแดงมัน3978เนาะมันได้ป้ายขาวมาแล้วเขาให้ไปเอาวันจันทร์นี่ล่ะป้ายขาวน่ะ
ครับ
2788
โอ้ งาม มางามหมดเนาะ
นำโลด 88กับ83บัดนี้
งามทุกตัว สวยทุกตัวนะครับ
งาม
สวยปานคน
บ่เข้างวดนี้ก็วันที่16ซื้อคือเก่าเด้อเอาคือมาจั่งซี้ลม
เอาเพิ่นว่าตัวเลขก็งามปานคนแล้วว่าซั่น
สวยเหมือนคน
ครับ
<laughs> เข้าแน่ก็ใครเนาะ
ครับ
บ่เข้าก็ซื้ออีกเด้อพี่น้องอย่าว่าบ่เข้าบ่เข้างวดหน้าซื้ออีกซื้อตัวเก่านี่ล่ะยูทูบเบอร์มาก็สิให้ตัวเก่าในกระดาษนี่ล่ะ
เอาบาดนี้ก็อย่าลืมแคปหน้าจอ
ค่ะ
หมอดูแม่นๆไว้เด้อครับหมอดู 99นี่ครับ
หมอดูก็นั่นล่ะ add ไลน์มา ตามคิวต้องมีเวลาเด้อจ้ะคัน add ไลน์มาแล้วเรียกมื้อดูก็เอาก็ได้ว่าสิดูมื้อนั้นมื้อนี้ก็ได้คันบ่ได้มื้อนี้ก็เลื่อนไปก็ได้บ่ยากเพราะว่าสร้างกันหมอพ่อหมอก็ค่าทั้งอันซ่อมรถค่าทั้งงานรถนะ
ครับ
เอาเวลาว่างดูให้นะ
เอาหมอดู99ก็อย่าลืมครับ
คันผู้ใดยกเลิกการดูก็โอนเงินคืนให้หมดแหละจ้าบ่ได้เอาของไผดอก
ครับ โอเค
โอนเงินคืนให้หมดบ่ต้องว่าเป็น
ครับ
call center เป็นมิจฉาชีพมาทวงเอานำอีเจ้นี่ได้โลด <laughs> โทรมาด่าโลดเอาเงินคืนมาแม่บ่ดูให้ว่าซั่น119บาทก็สิโอนคืนให้เลยบ่ได้ยาก
<laughs> ทันทีแม่นบ่ครับ
จ้าอีหลี
พูดจริงทำจริง
พูดจริงทำจริงหั่นล่ะก็ผู้ใดอยากถูกเลขก็รักษาศีลห้าล่ะมันเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
ครับท้ายคลิปเจมีหยังฝากถึงพี่น้อง FC เชิญครับ
เคล็ดลับถูกหวยน่ะคันไปซื้อหวยอย่าต่อเขาเด้อลอตเตอรี่นะเขาว่าเท่าใดก็ให้เขาโลดมันสิบ่โชคทำบุญทำทานอยู่ประจำอย่าให้มันขาด